สวัสดีครับ ก็จะมา บอกวิธีนะครับในการประกอบ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่สั่งไปแล้ว ผมสั่งไปแล้วส่งไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะได้นะครับก็จะมี มันจะมีสอง สองมัดนะครับ มัดที่หนึ่งก็จะมีกระบอกนะครับ แล้วก็ มีลูกดอก มีปีก แล้วก็มียางนะครับ มันจะมีสามขั้นตอนนะครับ มันจะมีสาม สามจุดที่จะต้องประกอบนะครับ ก็จะมีตัวรางนะครับ แล้วก็ท้าย ก็จะมาเริ่มจากการประกอบท้ายก่อนนะครับ ตัวท้ายก็จะเป็นท้ายเปล่านะครับผม ท้ายเปล่า เอาท้ายเปล่ามานะครับ แล้วก็ น็อต มันจะมีน็อตอยู่ที่ ด้านล่างนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ด้านหลังหนึ่งตัว ใส่ประกบกันไปเลยนะครับผม ใส่ประกบกันไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ ยึดครับ การยึดก็แล้วแต่จะใช้นะครับ ส่วน ถ้าจะเร็วก็สว่านนะครับผม เอาพอแน่นครับ อย่าไปฝืนมันเยอะนะครับ มันเป็นอลูมิเนียม ตัวที่สองครับ ก็จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวด้านล่างตัวนี้ ใส่เข้าไป พอแน่นๆครับ อ่า เรียบร้อย ก็ได้ท้ายกับรางนั่นแล้วนะครับ ท้ายกับราง แล้วก็ลองมาเช็คดูครับว่า ลูกดอกกับ ตัวรางล็อกหรือเปล่า ก็ใส่ลงไปดูครับ ดันก็ค่อนข้างที่จะใช้แรงนิดนึงนะครับผม ก็ safe โอเค นะครับผม safe โอเค ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อมาก็มา ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะมีรูนะครับ จะมีรูปีกตรงนี้นะครับ เป็นรูปีกที่จะมีรูน็อตสามตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ รูน็อตสามตัวด้านล่างนะครับ จับหงายครับ วิธีใส่ก็เอา ตัว roller นะครับ roller เนี่ยมันจะมีมันจะมีสองข้าง เอาออกข้างใดข้างหนึ่งครับ เอาออกข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ร้อยครับ ร้อยไปเลย แวบๆหามุมกันครับ นี่ ร้อยให้รูนะครับรูทั้งสามเนี่ยตรงกันนะครับผม รูทั้งสามเนี่ยจะตรงกันนะครับ อ่าแล้วก็ยึดน็อต ตัว roller เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับนี่ตัว roller จะอยู่ด้านบนนะครับตัวราง ยึดน็อตครับ จะมีสามตัวนะครับน็อตจะมีสามตัว พอแน่นครับอย่าไปฝืนมันเยอะนะครับผมมันเป็นอลูมิเนียม ถ้าฝืนมันมากมันจะขาดนะครับ อาจจะขาดได้ครับ ขาดฝังได้เลยนะครับ เอาตึงๆครับผมเอาพอตึง ก็เรียบร้อยนะครับ นี่เรียบร้อย สามตัวเข้าที่ล็อกหมดเลยนะครับมันจะล็อกเข้าไปในด้านในรางครับตรงรางมันจะเป็นท้องนะครับเป็นท้อง เป็นเว้าๆอยู่มันก็จะล็อกเข้าไปนะครับ ต่อมาก็ใส่ครับ ตัว roller นะครับตัว roller จะมีมันจะมีรูเฉพาะอยู่ครับอ่าตัวพวกนี้มันจะมีรูเฉพาะของมันอยู่นะครับ ก็น้อยครับที่จะใส่ผิดนะครับเพราะว่ามันมันมีไม่กี่ตัวครับตัวขันก็จะมีแค่ ห้าตัวนะครับห้าตัว น็อตตัวนี้ก็แน่นๆครับน็อตอ่า roller ปีกหลวม roller หลวมนะครับ มีผลต่อการยิงนะครับ มีผลต่อการยิง เอาแน่นๆครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้ายิงไปแล้วนะครับอาการมีอาการ ผิดปกตินะครับลองขยับ ลองขยับ roller ดูนะครับ ว่ามีหลวมหรือเปล่าปีกหลวมหรือเปล่านะครับถ้าปีกหลวม roller หลวมแก้ไขแล้วก็ยิงใหม่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการขึ้นสายยางนะครับก็จะเป็นยาง ยางก็จะเริ่มจาก มัดปมนะครับยางผมจะให้ไปยาวนะครับให้ไปยาวก็แล้วแต่เราจะเอาแบบไหนถ้าเริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ เอาประมาณนี้เลยก็ได้หรือว่าจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ร้อย ร้อยลงไปในรูตรงนี้ครับ นี่ร้อยลงไปในรูนี้สองอันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะร้อยก็ใส่ใส่ด้านนี้ก่อน ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ จะจะได้ไม่มึนนะครับนี่ นี่คือด้านหน้านะครับ ใส่มาอย่างนี้ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้า ยังไงดี อ่า ทางเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้ ใส่เข้าไป อีกฝั่งหนึ่ง ปมนี่มัดไว้เลยไว้เลยนะครับ ปมนี่มัดไว้เลย แล้วก็มาใส่ทีเดียวครับ มันมันจะใส่รูกันได้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ใส่รูสองข้างนะครับ ยางก็ เท่ากันนะครับ ความห่างเนี่ย ความห่างฝั่งนี้นะครับ กับความความห่างฝั่งนี้จะต้องเท่ากันนะครับ ยางข้างใดข้างหนึ่งสั้นกว่าข้างหนึ่งนะครับ จะมีอาการเกิดจาก ออกซ้ายหรือออกขวานะครับ แล้วแต่ยางฝั่งนั้นจะจะสั้นหรือจะยาวนะครับ จะมีอาการนะครับ จะมีอาการออกซ้ายหรือออกขวา อ่าอย่างอย่างเช่นตัวนี้ครับอ่า สังเกตดูว่าฝั่งนี้น่าจะสั้นครับ ฝั่งนี้น่าจะสั้นกว่าฝั่งนี้ นะครับ ก็ต้องทำให้มันตึงครับ ตึงด้วยโดยการ หนึ่งก็คือดูยางครับว่ายางมันเสมอกันไหม ถ้าไม่เสมอก็ อาจจะอยู่ที่ปมตรงนี้ครับ ปมตรงนี้เราอาจจะมัดไม่เท่ากันนะครับ มีผลครับผม มีผล ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ พร้อมยิง สุดท้ายที่จะพร้อมยิงนะครับ จะมีลูกกับกระบอกครับ ลูกกับกระบอก สายนะครับ มัดอย่างนี้เลย นะครับ มัดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เอาปลายนะครับ กลับมาให้มันเป็นสองคู่สองเส้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ม้วนเลยครับ ม้วนอยู่ตรงเนี้ย เรามามัดอยู่ประมาณประมาณนี้ครับ หรือว่าประมาณไหนก็ได้ครับ แล้วก็ตัด ปลายมันทิ้งถ้ามันเหลือนะครับ ก็ม้วน เหมือนมัดนะครับ เหมือนมัด เชือกธรรมดาครับ เนี่ย มันก็จะเป็นคู่ๆของมันนะครับ แต่ว่า จับมันมัดเลย สักครู่นะครับผม นี่ครับ มันจะได้มาอย่างนี้ มันจะได้ห่วงอย่างนี้ครับ แล้วก็ ไอ้สายตรงนี้ครับ จุดไฟครับ จุดไฟทิ้งไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ตัดทิ้งจุดไฟทิ้งไปเลย มันก็จะได้ห่วงอย่างนี้มาครับ ทำอย่างนี้ครับผม อย่างนี้เลยครับ เป็นห่วงรูดครับ มันจะเป็นห่วงรูดนะครับ มันจะเป็นรูดนะ เห็นหรือเปล่า มันจะเป็นห่วงรูดนะครับ ก็ ใส่อย่างนี้เลยครับ ทำเสร็จก็ใส่ ถ้าไม่สงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ เพราะว่าผมมีวิดีโอ อีกหนึ่งอันอยู่นะครับ นี่ ถึงเวลายิงทะลุปลานะครับ เอาออกไม่ได้ก็ม้วนครับ ก็ดึงดึงปมตรงนี้เลยครับมันก็จะหลุดออกจากลูกดอกครับ แล้วก็ใส่ นี่มันก็จะแน่นเหมือนเดิมมันไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดไม่หลุด ก็มาเริ่มจาก ทางหน้าครับ ข้างหน้า เหงื่อออกครับสักครู่ ก็เริ่มจากด้านหน้าครับ ใส่เข้ามาเลย ปีกฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวามือ แบบนี้ครับ ร้อยปีกมาจากทางขวามือครับ ร้อยมาด้านบน ร้อยมาจากด้านบนครับ ร้อยมาจากด้านบนครับ ไอ้ปมตรงเนี้ย ให้อยู่ด้านบนนะครับให้ดูด้านให้อยู่ด้านบนถ้าอยู่ด้านล่างอ่ะลูกดอกมันจะลอยนะครับมันจะทับมันจะมันจะทับปมลูกดอกก็จะลอย ให้อยู่ด้านบนครับ ก็ทำให้มันตึงครับทีนี้ ม้วนครับม้วนเก็บที่เหลือ ม้วนเก็บที่เหลือนะครับ ม้วนไปเลยครับ แล้วก็ใส่ ปั๊บ หมุนหมุนไอ้ตัวนี้ถ้าเซ็ตยางเรียบร้อยตัดทิ้งไปนะครับตัดทิ้งจุดไฟไว้ไม่ต้องอย่าปล่อยให้มันยาวครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อันตรายด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการพร้อมยิงครับผม นี่ประมาณนี้ พร้อมยิงครับ โอเคครับผม ส่วนยางก็ใส่ได้เพิ่มครับ เพิ่มตัวนี้ใส่ได้ครับ ประมาณนี้ครับหน้าตา สายก็ขึ้นฝั่งไหนฝั่งนั้นนะครับสายเนี่ยมันจะลอยมาจากมันจะออกจากกระบอกฝั่งนี้นะครับแล้วก็ลอยขึ้นฝั่งนี้ไปเลย นะครับ มันจะอยู่ใต้เชือกมันจะอยู่ใต้เชือกนะครับ มันจะอยู่ใต้เชือกนะครับ แล้วก็ยาวมาเลย ยาวยาวยาว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับผมโอเค หมดแล้วครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม นะก็นานหน่อยครับนานหน่อย โอเคครับ สงสัยนะครับสงสัยก็สอบถามผมได้ครับโทรมาหาผมก็ได้นะครับ ถาม ทุกอย่างครับถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับ